พระอาวุโสทั้งหลาย ได้พิจารณาและยอมรับคำขอของท่าน และตั้งกฎไว้8ข้อ ถ้าพวกท่านยอมรับในกฎเหล่านี้ได้ พวกท่านก็จะบวชเป็นภิกษุณีได้วันนี้เลย
ขอบใจมาก
กฎ8ข้อ อานนท์จะอธิบายให้ฟัง
ตั้งใจฟังให้ดีๆ ข้อ1ภิกษุณีต้องเคารพภิกษุณีด้วยกัน ไม่ว่าจะด้วยอายุมากกว่า หรือศึกษาศาสนามานานกว่า ข้อ2ใน3 เดือนของการจำพรรษาภิกษุณีน่ะจะตั้งที่พักอยู่ใกล้กับภิกษุเพื่อศึกษาความรู้ทางศาสนา และช่วยภิกษุศึกษาการเข้าฌาน ข้อ3เดือนละ2 ครั้งกลุ่มของท่าน ต้องมีตัวแทน1 คนเชิญภิกษุ1 รูปมาตัดสินใจว่าท่านควรจะอดอาหารอย่างเคร่งครัดวันไหน ข้อ4หลังจากออกพรรษาแล้ว ภิกษุณีต้องเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ มันคือวันสำคัญทางศาสนาพุทธ วันนี้จะมีขึ้นทุกคืนในวันพระจันทร์เต็มดวง ในวันนี้ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นท่ามกลางสมาชิกในกลุ่ม จะถูกแก้ไข ในวันนี้ ภิกษุณี จะต้องแจ้งผลการเรียนศาสนา แก่ภิกษุณีด้วยกัน และแก่ภิกษุรูปอื่นๆด้วย ข้อ5หากภิกษุณี รักษากฎข้อใดไม่ได้ นางต้องยอมรับความผิดต่อหน้าทุกคน ข้อ6ต้องถือศีล6 ข้อ2 ปีและจะได้บวชจากพระ2 ฝ่าย คือภิกษุและภิกษุณี ข้อ7ห้ามภิกษุณีแสดงความเห็น หรือพูดจาว่าร้ายภิกษุ ข้อ8ห้ามภิกษุณีสอนศาสนาแก่พระใหม่
พวกท่านยอมรับกฎหรือไม่
ได้ เรายอมรับกฎเหล่านี้ และเราจะทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ขอท่านบวชให้เราเถิด
กินอาหารและอาบน้ำก่อนเถิด เราจะบวชให้ท่านวันนี้